โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ในสังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน สี่ร้อยสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนางเยาวนาพันแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสรัญญาวงมาพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยนำแนวคิด ทฤษฎีการบริหารงานต่างๆ มาพัฒนาจัดการศึกษา โดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม พี แอล ซี ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนการทำงานของสถานศึกษาในพื้นที่สูง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง ให้เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มุ่งให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม รักท้องถิ่น น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยวิถีแห่งความปลอดภัย สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้รับความเสมอภาค ความเท่าเทียม ในการได้รับการศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมาย มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้มีความปลอดภัยในสถานศึกษาและการดำรงชีวิต การดำเนินงานโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง ดำเนินงานโครงการ โดยนำขุนวางโมเดล มาขับเคลื่อนนวัตกรรม โครงการการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทยของสถานศึกษา ส่งเสริมครูให้พัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สร้างวัฒนธรรมองค์กร ให้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน ทำงานเป็นทีม และขับเคลื่อนงานให้สำเร็จตามเป้าหมายของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อพัฒนาสมรรถนะทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียน ด้านเทคนิคการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง มีการส่งเสริมให้ครูได้รับการอบรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน เช่น Active Learning การใช้สื่อการสอน สื่อเทคโนโลยี เป็นต้น สอง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิคที่หลากหลาย เช่น เพื่อนช่วยเพื่อน เด็กเก่งช่วยเด็กอ่อน หรือการสอนด้วยเกม การฝึกอ่านทุกวัน การเรียนแบบมีส่วนร่วม เป็นต้น สาม สนับสนุนให้ใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้ร่วมกับสื่อที่หลากหลาย เช่น แบบฝึกหัด สื่อทำมือ สื่อเทคโนโลยี เป็นต้น ด้านสื่อการเรียนรู้ หนึ่ง สนับสนุนให้ครูผลิตนวัตกรรม สื่อการเรียนรู้ในการส่งเสริม และสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียน ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ การจัดการเรียนรู้ และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน สอง สนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรม การจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนทุกช่วงวัย และทันสมัยกับปัจจุบัน สาม สนับสนุนให้ครูเลือกใช้สื่อการเรียนรู้ในการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ เช่น แบบฝึกหัด แบบฝึกทักษะการอ่าน แบบฝึกส่งเสริมการอ่าน เป็นต้น แนวทางวิธีการจัดการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนใช้ในการพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนโรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง หนึ่ง ใช้สื่อนวัตกรรมประกอบการฝึกอ่าน ฝึกเขียนที่หลากหลาย สอง ฝึกอ่านและทบทวนเป็นประจำ ต่อเนื่องทุกวัน ฝึกย้ำซ้ำทวน เช่น กิจกรรมอ่านวันละนิดพิชิตคำยาก กิจกรรมเขียนตามคำบอก กิจกรรมอ่านอย่างไร เขียนอย่างไร และกิจกรรมอ่านวันละหน้ากับครูที่ปรึกษา สาม จัดกิจกรรมอ่านออกเขียนได้ เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมทำสมุดเล่มเล็ก กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน และกิจกรรมค้นคำศัพท์จากพจนานุกรม จากผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย ส่งผลให้ หนึ่ง นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านออกเสียงได้ดียิ่งขึ้น นักเรียนอ่านออกเสียงได้ชัดเจน ถูกต้อง และอ่านได้คล่องขึ้น สาม นักเรียนมีความสนใจ มีความกระตือรือร้นในการเรียน กล้าพูดหรืออ่านคำนั้นๆ สี่ นักเรียนสามารถอ่านและเขียนตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านได้ และสามารถจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ ห้า นักสอง การประเมินด้านการอ่านผ่านเกณฑ์ โรงเรียนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน วิชาภาษาไทยที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ มีรูปแบบและกระบวนการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ มีความเข้มแข็งและเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้องเรียนมีสิ่งอำนวยความสะดวกและสภาพแวดล้อม มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน และคุณภาพของสถานศึกษา ซึ่งโรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง จะมุ่งมั่นในการรักษามาตรฐาน พัฒนานักเรียน ครู และสถานศึกษา เพื่อให้เกิดคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพของสถานศึกษาสืบไป